ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ เมืองเหมียวลี่เปิดเส้นทางท่องเที่ยวชมดอกตุง หิ่งห้อย สัมผัสวัฒนธรรมชาวฮากกา ห้า แห่ง ทุกเดือนเมษายนและพฤษภาคม ดอกตุงในเมืองเหมียวลี่จะบานสะพรั่ง รัฐบาลเมืองเหมียวลี่ร่วมกับ ห้า พื้นที่ ได้แก่ เขตเทศบาลเมืองเหมียวลี่ หมู่บ้านซันอี้ หมู่บ้านซันวาน หมู่บ้านถงหลัว และหมู่บ้านโถเฟิน ในการจัดทริปเที่ยวชมเทศกาลดอกตุง ในปีนี้จัดทัวร์ดอกตุงครึ่งวัน ภายใต้แนวคิด เทศกาลคืนสู่ธรรมชาติ ความคิดสร้างสรรค์และวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวเมืองเหมียวลี่ระบุว่า ในปีนี้เทศกาลทุ่งดอกตุงเริ่มอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน งานนี้ท่านจะได้ชมดอกตุง หิ่งห้อย และสัมผัสวัฒนธรรมอาหารของชาวฮากกาในเมืองเหมียวลี่ กิจกรรมเชิญมาพักที่ทำเนียบประธานาธิบดีหนึ่งคืน ชวนนักท่องเที่ยวต่างชาติสัมผัสห้องชุดประธานาธิบดี เปิดให้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลก โดยไม่จำกัดสัญชาติ ลงทะเบียนร่วมกิจกรรมลองประสบการณ์ เชิญมาพักที่ทำเนียบประธานาธิบดีหนึ่งคืนฟรี จากนั้นจะมีการสุ่มเลือกกลุ่มนักท่องเที่ยวจากที่ลงทะเบียนเอาไว้ สิบ กลุ่ม เข้าพักในทำเนียบประธานาธิบดีหนึ่งคืน ตั้งแต่เดือนกันยายนถึงธันวาคมปีนี้ กิจกรรมเชิญมาพักที่ทำเนียบประธานาธิบดีหนึ่งคืน จัดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบเก้า มีกลุ่มเพื่อนชาวต่างชาติ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่ม จาก สามสิบสาม ประเทศลงทะเบียนเข้าร่วม เชิญทุกคนมาลองประสบการณ์ห้องชุดประธานาธิบดี มาตรฐานสูงสุดในไต้หวันเป็นเวลาหนึ่งคืนด้วยกัน งาน Eat All Feast in Taipei ณ สวนสาธารณะต้าอัน สัมผัสวัฒนธรรมเทศกาลต่างประเทศ งาน Eat All Feast in Taipei สวนสาธารณะต้าอัน ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานสื่อสารการท่องเที่ยวเทศบาลนครไทเป งานปีนี้จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพื่อเป็นการบอกลาการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า ตัวแทนจากอินโดนีเซีย ซาอุดิอาระเบีย บรูไน มาเลเซีย ไนจีเรีย และประเทศอื่นๆ เข้าร่วมงานอย่างคึกครื้น สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังได้มีการแจกถุงนำโชคสีเขียว พร้อมประชาสัมพันธ์โครงการการมอบตัวสำหรับชาวต่างชาติกรณีพำนักอยู่ในไต้หวันเกินเวลาที่กำหนดอีกด้วย นอกจากการแสดงบนเวทีแล้วยังมีกิจกรรมร้องเพลงกลางแจ้ง ซึ่งดึงดูดผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่และแรงงานต่างชาติมาร่วมร้องเพลงกันจำนวนมาก งานสัปดาห์นานาชาติประจำปีของมหาวิทยาลัยตงไห่ สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองลงพื้นที่ห่วงใยนักศึกษาต่างชาติ งานสัปดาห์นานาชาติประจำปีของมหาวิทยาลัยตงไห่จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ถึงยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา ภายในงานนักศึกษาจากมาเลเซีย ฮ่องกง มาเก๊า ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย เวียดนาม และประเทศอื่นๆ เตรียมอาหารสูตรต้นตำรับ และโบราณวัตถุทางวัฒนธรรมจากประเทศบ้านเกิดของพวกเขามาจัดแสดง สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้เข้าร่วมงานสัปดาห์นานาชาติประจำปีของมหาวิทยาลัยตงไห่ และตั้งบูธให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย พร้อมประชาสัมพันธ์สื่อสารกับนักศึกษาด้วยการเล่นเกมตอบคำถามรับรางวัล เพื่อช่วยให้นักศึกษาเข้าใจสิทธิในการพำนักอยู่อาศัยในไต้หวันของตัวเองมากขึ้น